สวัสดีค่ะ ปลูกพริกไว้กินเองแบบปลอดสารเคมีค่ะ ปลูกอย่างไรให้เขามีเม็ดที่ดกและต้นแข็งแรงแบบนี้ มาติดตามกันเลยค่ะ สูตรของเราในวันนี้จะเป็นน้ำซาวข้าวหมักค่ะ วัสดุอุปกรณ์จะมีน้ำซาวข้าว น้ำตาลทรายแดง นมเปรี้ยวค่ะ สิ่งแรกค่ะ เราจะใส่น้ำซาวข้าวค่ะ น้ำซาวข้าวเราจะใช้ประมาณ 1.2 ลิตรค่ะ หรือเกือบๆ 1.5 ค่ะ สูตรนี้สามารถใช้ได้ทันที ถ้าเพื่อนๆต้องการให้เขาได้ผลดี เราควรจะเก็บไว้ 1 เดือนค่ะ อย่างที่2ค่ะ น้ำตาลทรายแดงเราจะใช้ 4 ช้อนโต๊ะค่ะ ถ้าช้อนเล็กๆแบบนี้เราใช้ 8 ช้อนค่ะ น้ำตาลทรายแดงจะเป็นตัวช่วยย่อยจุลินทรีย์ค่ะนมเปรี้ยวค่ะ นมเปรี้ยวจะมาเพิ่มจุลินทรีย์ค่ะ เพราะในนมเปรี้ยวจะมีจุลินทรีย์หลายล้านตัวเลยค่ะ นมเปรี้ยวค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีนมเปรี้ยวเราสามารถใช้น้ำจุลินทรีย์ค่ะ ถ้าเป็นนมเปรี้ยวเราจะใช้นมเปรี้ยว 1 ขวดเล็กค่ะเมื่อเสร็จแล้วเราจะปิดฝาและเขย่าให้เข้ากันค่ะ ค่ะ เราจะเขย่าให้เข้ากันค่ะ ให้สารอาหารต่างๆเข้ากันละลายเข้ากันค่ะ และเราจะปิดฝาหลวมๆเก็บไว้ที่ร่มรำไรค่ะ แต่สูตรนี้เพื่อนๆสามารถทำใช้ได้ทันทีค่ะ เราสามารถนำไปรดต้นพืชผักสวนครัวได้ทันทีค่ะ หรือเพื่อนๆจะหมักไว้1 เดือนขึ้นไปค่ะ 2 อาทิตย์ผ่านไปค่ะ น้ำซาวข้าวของเราเริ่มตกตะกอนค่ะ เราจะมารดต้นพริกค่ะ เพื่อจะให้ต้นพริกของเรามีความต้านทานโรค และมีต้นที่แข็งแรง เม็ดดก เม็ดสวยค่ะทุกคน เราใช้น้ำจุลินทรีย์ น้ำซาวข้าวค่ะ 1 ถ้วยค่ะ ต่อน้ำ 2 ลิตรค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปรดต้นพริกค่ะส่วนน้ำซาวข้าวที่เราหมักไว้ค่ะ เราก็สามารถเก็บไว้ใช้ครั้งต่อไปค่ะ หรือจะรอให้น้ำซาวข้าวที่เราหมักเป็นน้ำใสๆ เราค่อยนำมาใช้ค่ะ ต้นพริกค่ะ ดกมากๆค่ะ ดกแบบไม่มีแมลงมารบกวนเลยค่ะ เราไม่เคยใช้สารเคมีเลยค่ะ อย่างดีที่สุดเราก็จะใช้น้ำยาล้างจานค่ะ มาลดให้เขาค่ะ แค่นี้พริกของเราก็จะมีต้นที่แข็งแรงและต้นงามค่ะ และเราจะมาเสริมด้วยฮอร์โมนต่างๆค่ะ น้ำซาวข้าวก็เป็นฮอร์โมนอีกหนึ่งชนิดค่ะ นอกจากมาช่วยให้ต้นแข็งแรง และออกดอกออกเม็ดค่ะ และยังช่วยบำรุงดินให้ดินร่วนซุย ดินแข็งแรงและสามารถกินอาหารต่างๆได้ค่ะ ถ้าดินดี เวลาที่เราใส่ฮอร์โมนต่างๆ เขาก็จะได้รับสารอาหารโดยตรงและจะได้ดูดซึมง่ายค่ะ ทำให้ต้นพริกของเรามีต้นที่แข็งแรงและเม็ดดกเม็ดสวยแบบนี้ค่ะ พริกของเราดกมากๆค่ะ เราให้ฮอร์โมนที่หลากหลายค่ะ และนำสมุนไพรน้ำยาล้างจานมารดให้เขาเป็นประจำค่ะ แค่นี้เราปลูกพริกไว้กินเอง ไม่ต้องใช้สารเคมี เขาก็ยังมีต้นที่งามและดกมากๆค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นพริกจินดาค่ะ กำลังดกค่ะ ขอบคุณที่มารับชมคลิปนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคราวหน้า สวัสดีค่ะ